ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนเลยนะที่มาอวยพรวันเกิดให้ในวันนี้เองครับก็ I really appreciate it. Thank you so much. That's really really good for me. โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็มาเปิดมาพงที่เพื่อนส่งมาให้ที่ประกอบส่งมาให้นั่นเองนะก็คือจากร้าน l a b u n e นั่นเองนะ อันนี้ก็ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วว่ามันมีรสอะไรบ้างนะ นี่ของร้านเขา รู้สึกเหมือนจะเป็นร้านใหม่ร้านก็สวยมากเลยนะ ก็จะมีรส
เดี๋ยวให้ขึ้นตรงนี้แล้วกันก็มีรส Grand Vanilla ถ้าอ่านขออภัยด้วยนะ Blueberry yogurt coffee caramel salted caramel yuzu raspberry chocolate pistachio mango mango sticky rice lime rose lychee strawberry Thai tea passion fruit yogurt lemon tart coconut lime matcha green tea vanilla แล้วก็ raspberry pistachio นี่นะ
ก็เหมือนกลอสเนี่ยเขาจะส่งรสมาให้เลือกนะ ตอนแรกเราก็เดาแล้วแหละว่ามันน่าจะต้องเป็นของกินแน่ๆเลย มีการบอกว่ามันคือคำถามจิตวิทยา จิตวิทยาอะไรวะ ตอบคำถามจิตวิทยาหน่อยแหมมีคำถามมาเป็นรสชาติอาหารทั้งนั้นเลยนะ บอกว่าชอบรสไหนบ้างคิดเยอะเลือกมาสองรสชาติอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ
มาเปิดกันนี่มีอันนี้ ดีนะเอาไปแช่ตู้เย็นทันนะ เพราะแบบตอนที่เขามาส่งก็คือแบบว่า วางไว้กลางแดดหน้าบ้านงงไหมไม่รู้ว่าละลายหรือเปล่าสองอันแล้วก็ นี่สวยงามมีกระดาษรองมาชั้นหนึ่งไง โอ้ยฟิวแล้วก็มีอันนี้ด้วย Yeah, thank you for supporting เลย Thank you for your support นี่นี่เห็นไหมรสชาติ คือสวยงามมากเลยนะนี่กล่องก็ได้โอ้ยก็พันไปเลย โอ้ยสวยงามมากโอ้ยสวยงามซึ่งคือเราฉันเองนะโอเค
โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันก่อนนะเอาเปิดในกล่องก่อนละกันกล่องสวยงาม ตามท้องเรื่องนะ อันนี้เขาก็มีร้านค้าเขาด้วยนี่ โอเคเปิดกัน กล่องสวยเลย นี่เป็นสายมาโฮงเพื่อนก็น่าจะรู้แล้วแบบแต่ว่าเราแบบเขาเรียกว่าอะไรเสพความสวยงามของเขาของขนม นะของเนื้อเรื่อง นะ เราเก็บทุกร้านนะครับนะระดับโลกก็อย่าง Pierre Hermé อันดับ2ของโลกก็คือ Ladurée ใช่ไหมแล้วก็ดาราเทวีใช่ไหมแล้วก็ อะไรอีกอะเยอะมากเลย กินมาเยอะมากเลย อันนี้ยังไม่เคยกินนะ ก็ดีใจมากที่เพื่อนซื้อมาให้ลองกิน เขาเรียกว่าเป็นแบบ มาการองแบบ lover เปิดมาเป็นอย่างนี้ มีความเก๋กูด ทุกคนจะเห็นไหม เปิดกระดาษมา Oh my god Oh my god Thank you โอ้ยน่ารักมาก มีลูกด้วยเห็นไหม Oh my god Thank you โอ้ยเพื่อนเขียนชื่อถูก ทุกคนเดี๋ยวเรียงดีๆก่อนนะ เฮ้ยสวยมาก สวยมาก Oh my god แต่มันละลายนิดนึงอะนะมันละลายอะเสียดายจังเลย เป็นเพราะว่าวินนั่นแหละ โอ้โห คนส่งอะ ไปว่ากลางแดดอะหน้าละลายเลย Oh my goodness สวยมาก สวยมากมากสวยมาก โอ้ยไม่กล้ากินนะสวยมาก Keeta ด้วยนะ นี่มันคือ signature ของเรา ที่เราเขียนชื่อเราแบบนี้ มี Happy Birthday มีหัวใจ มีหน้าเราด้วย อันนี้อะไร อ๋อ ดอกไม้กับหัวก็นึกว่าธูป เฮ้ย สวยมาก มี love ตรงนี้ สวยมาก อันนี้ไม่กล้ากิน สวยอ่ะ Thank you ขอบคุณมาก โห ดูดิ แล้วของขวัญน่ะ จะซื้ออะไรให้กลับได้ที่มันสวยขนาดนี้ยายกลอสเอ๋ย ตายแล้ว หาเรื่องให้ฉันอีกแล้ว ไม่กล้ากินทุกคน ขอดูอันเล็กก่อนนะ อันเล็ก อะไร อันเล็กน่าจะ ขอโอ้ยไม่อยากกินเลยอ่ะ มันสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะ อันนี้อันเล็ก อันเล็กห่อมาเป็นอย่างนี้นะ โห อันเล็กคืออะไรใช่มาการองหรือไม่อุ้ยเหมือนจะไม่ใช่มาการองเลยอ่ะ มันจะเป็นคุกกี้ อ๋อไม่ใช่ อันเล็ก ไดไอซ์โอ้โห ก็ว่าอยู่อันเล็กมันคือไดไอซ์โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขนม โอเค อันนี้ก็น่าเป็นไดไอซ์เหมือนกันเพราะว่าอยู่ทำไมมันจับแล้วมันเย็นๆ โอเคเฮ้ยสวยมาก สวยมากทุกคน โอ้ย appreciate อ่ะ งานสวยมาก แล้วแบบไปหามาได้ยังไง มันสวยมากจริงๆนะ อันนี้มันอาจจะมองกลับด้านนะเห็นไหม สวยอะไม่กล้ากินเลยอะขอบคุณมากมาก โอ้ย สวยมาก ดูสิ ดูหน้าเราอะให้ดูหน้าใกล้ๆ อันนี้ก็คือตอนที่ไปถ่ายที่ร้าน อะไรอะ Maison de Olivier ใช่ไหมเออ ดูดิดูดิโฟกัสสิ เห็นไหมโอ้น่ารักอะโอ้ยก็ Oh, you're my best friend. We are all my best friend. <laughs> พวกเราเป็นแบบเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆเลยนะอุ้ยขอบคุณมาก สวยมากไม่กล้ากินเลยไม่กล้ากินเลยพูดจริงๆนะเนี่ยมันสวยมาก ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจริงๆวันเกิดของปากอสเนี่ยฉันก็ต้องเล่นใหญ่กว่านี้แล้วสินะ โอเค อุ้ยไม่อยากกินอ่ะขอเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะทุกคน ขอแบบ appreciate กับผลงานก่อน เฮ้ยสูงอ่ะ เฮ้ยไม่คิดว่าเพื่อนแบบเฮ้ยจะทำหน้าให้ <laughs> ดีใจมาก นี่พูด3 ล้านรอบแล้วนะว่าดีใจดีใจมาก เดี๋ยวขอไปอวดคนอื่นก่อนนะ ดีใจมากๆ อ่ะ ไปละจบคลิปแค่นี้ก็เดี๋ยวของขวัญวันเกิดเธอก็เจอกันเหมือนกัน เออ <laughs> โอ้ยแต่ไม่รู้จะทำให้ได้เท่าหรือเปล่าคือมันสวยมากอ่ะ เนี่ยแต่ว่าแบบดูดีเห็นปะสกรีนมันหลุดอ่ะมันลอกอ่ะ เพราะว่าร้านมาส่งแบบวางไว้กลางแดดอ่ะ โอ้ยเสียใจ โอเค แต่ว่ามันยังสวยอยู่นะ มันสวยมากๆเลยอ่ะ ดีใจมากๆเลยอุ้ยดูทุกคนดูสิดูสิ น่ารักมากเลย Thank you so much, really appreciate it. <laughs> เฮ้ยคนที่น่ารักมากๆ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆเลย โอเค ดู เพื่อให้เรียกว่าสองรสนะ ก็น่าจะรู้แล้วล่ะแต่ขอแบบ เราเลือกรสอะไรไป เราเลือกช็อกโกแลตกับ lime ไปนะ เลือกรสช็อกโกแลตกับรสมะนาวไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะรู้รสชาติ เดี๋ยวค่อยชิมรสชาตินะ ไม่กล้ากินเลยหรือว่ากินเลยดีอ่ะกินกินก็ได้ กินที่มันเป็นดอกไม้กับตัว ตาเขาโอ้ยแต่มันยังสวยอยู่เลยเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนแบบ <laughs> นะ อ่ะ มาจะกินแล้วนะ <laughs> ไม่อยากกินเลยอ่ะ อ่ะกินยี่ห้อร้านก่อนแล้วกันอุ้ย นี่ อันนี้น่าจะเป็นไลม์ดูจากไส้ตรงกลางแล้ว โฟกัสสิจ๊ะไอ้หนู โอเคผมจะกินให้ดู มองไม่เห็นน้ำมันก็ลองปิดไฟก่อน อืม อืม ดี อืม ดีแล้วนะ เป็นรสมะนาว ที่ เปรี้ยวมะนาว ก็ค่อนข้างเปรี้ยวมะนาวแล้วไม่หวานมาก ชอบกินมาการองที่ไม่หวานมากนะ ดูชีดูชีอ่ะ กินหมดเลยแล้วกัน อืม โจจู ออกมาช็อกโกแลตมันคืออันไหนอ่ะ อันนี้ก็มะนาวอ่ะ เดี๋ยวบอกนะว่า โอ้ยช็อกโกแลตเป็นชื่อตัวเองมันไม่กล้ากิน <laughs> ช็อกโกแลตเป็นชื่อตัวเองหมดเลยแถวล่างเป็นมะนาว โอ้ กินตัวไหนดี ไม่กล้ากินอ่ะ กินตัว E แล้วกันกินตัว E ไปตัวหนึ่ง ตัว E แล้วกัน อันนี้เป็นช็อกโกแลตเห็นไหมด้านในมันจะเป็นสีเข้มๆมะนาวผ่านมากเลยนะเมื่อกี้เหมือนของดาราเทวีแต่ว่าเนื้อตัวนี้มันจะเป็นเนื้อแบบร่วนไม่กรอบมากนะ ไม่เหมือนใครอ่ะมันไม่เหมือน PR ก็ไม่เหมือนเพราะ PR หวานมาก เราดูเล็กก็หวานหวานสองอันนั้นก็คือไม่ใช่ taste เรานะ อ่ะลองช็อกโกแลตดู Texture ร้านนี้มันจะเป็นเนื้อแบบ ร่วนๆเหมือน crumb อ่ะ ช็อกโกแลตดีนี่รู้เลยว่าเป็นคนไทยทำเพราะว่า มันไม่ให้สไตล์แบบ ฝรั่งเศสที่มันจะหวานโดดมากๆเลยอ่ะอันนี้คือมีความเป็น dark choc ที่ดีมาก มาก ดีนะอร่อย ว้าว Thank you so much ขอบคุณมากดีใจมากมาก อร่อย ช็อกโกแลตดีแล้วล่ะเลือกรสสองรสนี้มาเพราะว่า ช็อกโกแลตไม่หวานมากส่วน lime เนี่ยก็ค่อนข้างเปรี้ยวมันจะได้ตัดกันกินได้เยอะ ชิ้นหน่อยโฮ้ยขอบคุณ appreciate กับผลงานชิ้นนี้มากๆเลยอ่ะเพื่อนแบบรู้เลยว่าพิถีพิถันเลือกของขวัญมาให้อ่ะ อุ้ยขอบคุณมากไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรเลยอ่ะมันคือมันสวยมากเราไม่อยากกินเลยจริงๆนะ กินตัวอีไปแล้วอย่างน้อยมันก็ยังเป็นคำว่าขีชาได้อยู่เคยป่ะก็ขอขอบคุณของขวัญจากปากลอสด้วยนะแล้วก็ นี่ของขวัญจากคนเพิ่งกลับมาจากบินฮะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to รัฐธรรมนูญเยี่ยมชื่อ ไฟยังไม่เปิดครับ
เออ
ไหนดูเดี๋ยวขอแม่ดูหน่อย
ดูนี่ผมเป็นพนักงาน Krispy Kreme แล้วครับ นี่ พนักงาน Krispy Kreme
ไหนไหนขอแม่ดูด้วยขอแม่ดูด้วย
ดูครับอันนี้จะเป็น
อันนี้คือ
เพิ่มทั้งรถ
เยอะเลยครับ
วันก่อนซื้อรถ
นี่พนัก
ซื้อกระสอบทรายมาเตะ
งาน Krispy Kreme นะครับมา Happy Birthday นะครับมีกีตาร์
อืม
เป็นไงชอบไหม
อ่ะพูดอวยพร อวยพรหน่อย
อวยพรด้วยเหรอครับ โอเค
เอา หล่นแล้ว
ก็ ขอให้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถาดนี้เป็นถาดสุดท้ายนะครับที่
อย่าเพิ่งเดี๋ยวขอแม่ไลฟ์สดก่อน
จะอ้วน หลังจากนี้ ก็จะ
จะขอแม่ไลฟ์สดให้ต้าก่อน
ลดน้ำหนัก ใช่ไหม
อืม
ลดน้ำ
หนักหรอรถอยู่นะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีเด็กมาเรียนเยอะๆแล้วก็อ้วนๆไปเลยขอให้น้องปีเตอร์มีสุขภาพแข็งแรงครับผมขอให้รวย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 เฮงๆนะครับพ่อพ่อพูดเลยพ่อก็พูดอย่างที่เราพูดกันนั่นแหละสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองร่ำรวยเก็บเงินเก็บทองเก่งๆจะได้ มีบ้านมีช่องมีรถมีรามีที่มีทาง นะขอให้วันเกิดมีความสุข แต่ไม่ขอให้เป่า
ใส่หมวกดีๆ
ครับ
คิววอเชอร์ด้วย
โอ้ยมี voucher ด้วยเว้ยเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง อุ้ยช้ามี voucher ด้วยอ่ะ
เล็งแล้วข้างใน voucher มีอะไรในข้างในกล่อง
เออ
2,000 ครับ
กระดาษมีอะไร
โชว์ให้เห็นด้วย
1,000ครับผม
อ่าเปิดเลย voucher มีอะไร
เรามี gift voucher จากทาง Krispy Kreme นะครับ
อืม
พนักงานเซเว่น Krispy Kreme
อ่ะ
ดูเอง
อ่ะถือแล้ว
gift voucher
voucher ทั้งหมด โอ้โห โอ้โห
ว้า
เฮ้ยโอ
เอ
ว
้
อ
โอ
ย
thank you
้ thank you
ขอบคุณครับผม
มากมาย
และนี่ก็คือของขวัญจากเซเว่น เขาก็เงิน 2,000 แล้วก็มีหมวก Krispy Kreme ด้วย เย้ ก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนี่ค่ะสำหรับคำอวยพร ก็ดีใจมากเลย I really grateful and really appreciate it. Thank you so much. See you next clip. Bye.
Birthday เลย Birthday ไหม ครับมันจะเป็น Happy Birthday Set นะครับจากทาง Krispy Kreme
นี่ด้วย
มีหมวกด้วยใส่หมวกด้วย แล้วก็มีพร้อม Gift Voucher นะครับมูลค่า 2,000 บาทไว้ใช้ช้อปปิ้งนะครับ นี่ครับกินโชว์หน่อยกินโชว์ท่านผู้ชมหน่อย นี่เลยจะเลือกกินอันไหน
จะ มูนหัว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่บอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะชั้นอย่างเงี้ย ที่มึงเคยไปกินอ่ะ
อ๋อ afternoon tea
อันนี้เป็นโดนัท Diamond Tea นะครับ แต่ไม่มี tea
อืม
มีแต่โจรอะ
เรากินอันใหม่แล้วกันอันนี้
Which one would you like to try first?
This one.
This is
What is this?
Cookie and cream.
All right.
Taste.
Okay. Let me taste.
You should bite it.
<laughs> ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปกลับกัน
กลับไปนะ
ค่อยพลิกคลิก edit เอา เฮ้ยมีเสียงกรุบด้วยเว้ย
กูมันคือตก
เฮ้ย
อร่อย
ทำไมต้องทำสำเนียงกันด้วยวะ
เซาเจ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองกัดอันช็อกโกแลตบ้างดิอันนี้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 เออ
ไม่หวาน หวาน ไม่ของหวานเลยคนไหนของหวานไหมThe last bite. So good.
ต้องขอปิดกล้องในเท่านี้ก่อนนะครับคนไทยหากินบ้าง
บาย
ไปแล้วครับ Birthday เหรอ Birthday ไหม
ขอบคุณคำอวยพรจากทุกๆคนมากๆเลยนี่นะคะถึงจะไม่ได้ส่งของขวัญมาให้แต่ก็ขอบคุณคำอวยพรที่ทุกคนอวยพรมาให้เราในวันเกิดในวันนี้นั่นเองนะวันนี้ก็ ปีนี้เป็นปีที่แบบ เราเจอเรื่องร้ายๆมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยในปีนี้โดนหนักมากรู้สึกว่าเหมือนปีนี้จะเป็นปีชงของกีตาร์เลยก็ ขออวยพรให้ตัวเองผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ที่เจอมาหนักมากในรอบปีนี้ตั้งแต่เริ่มแต่ปีใหม่เลย โดนมาหนักมากก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีถึงจะเจอปัญหาก็ขอให้แก้ปัญหาให้มันผ่านไปให้ได้ นะแบบดีๆโอเค เราก็อยาก เรื่องสุขภาพนะก็อยากให้น้ำหนักลดลงไวๆนะ นี่ก็พยายามกินแบบไม่หวานมากอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็ไม่หวานมากก็ขอบคุณมากเลยที่เพื่อนเลือกร้านที่มันไม่หวานมาให้นะก็ขอบคุณจริงๆแบบโอ้ย โอ้ยมันดีใจอะนะมันปลื้มใจมากโอเคขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ ใครอยากจะอวยพรใต้คลิปนี้ก็อวยพรให้ได้ Thank you so much. I really grateful. I really appreciate it. Thank you. Bye.